สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center รีวิวเครื่องเขียนกันนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวปากกาลูกลื่น monami รุ่น Triffis กันค่ะ ตัวที่เราหยิบมารีวิวขนาดหัวปากกา 0.7 มิลลิเมตรหมึกจะมีทั้งหมด 3 สีก็คือ สีน้ำเงิน สีแดง และสีดำค่ะ เป็นปากกาสัญชาติเกาหลีใต้ ตัวด้ามเป็นทรงสามเหลี่ยมทำให้เราจับถนัดมือมากยิ่งขึ้น งั้นต่อไปเราก็จะมาสวอตสีกันนะคะ ว่าสีจะออกมาเป็นแบบไหน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือสีทั้งหมดที่สวอตให้ดู ดูแล้วสีไม่ซีดจาง เขียนลื่นมากๆ ใครที่สนใจก็กดทักเข้ามาตามช่องทางข้างล่างนี้ได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ